สวัสดีค่ะ ช่องแตงพารวยวันนี้ มาที่วัดใหม่ชัยชนะ นะคะ วัดพระอาจารย์ชัยชนะ พระอาจารย์มีโครงการร่วมทำบุญสังฆทานต้านโควิด -19 นะคะ ใครอยากทำบุญร่วม ทำสังฆทานต้านโควิด -19 กับพระอาจารย์ หมายเลขบัญชีก็คือบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ 428 0399778 ถ้าใครจะร่วมทำบุญก็ โอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยของท่านโดยตรงเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ วัดไหนที่ ขาดแคลน หรือ อยากได้สังฆทาน ก็ส่ง ที่อยู่วัด ผ่าน ID Line ของวัดสายบุญ1สายบุญ2สายบุญ3นะคะ สายบุญ1ก็ดอกจัน065 225 9972 สายบุญ2 080 592 9972 สายบุญ3ก็082 451 9972นะคะ ใครอยากร่วมทำบุญ สังฆทานต้านโควิดกับพระอาจารย์ท่านก็ คอมเมนต์ มา ใต้คลิปวิดีโอ ของแตงพารวยนะคะมีอะไรสงสัยก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ค่ะ ช่วงท้ายคลิปจะมี เลขมหามงคลกับบัญชีธนาคาร กับ ID Line วัด ถ้าใครอยากร่วมทำบุญก็ ดูใต้คลิป ท้ายคลิปนะคะ วันนี้ช่องแตงพารวยก็ ขอขอบคุณค่ะ